สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยามเย็นๆวันนี้นะครับมาอัปเดต หน้างานขุด ของเรานะครับ ความคืบหน้า ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้นะครับลง ชั้นสองแล้วนะครับ เริ่มจะคืบหน้านิดหน่อยนะครับ ประมาณ ทั้งหมดรวมๆก็ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ขุดลงไปประมาณสองเมตรนะครับ มีน้ำซึมออกมาเล็กน้อยนะครับ นะครับ จะลงไปขุดอีก หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็จะ เจาะสะดือน้ำนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งข้างล่างก็ มีดินเหนียวแล้วนะครับดินเหนียว ข้างล่างนี้ นี่มีน้ำซึม นะครับ ตะพักของเราก็จะไว้กว้างหน่อยนะครับเนื่องจาก ข้างบนนั้นเป็นดินทรายนะครับป้องกันการ ฉะล้างลงมาก็จะได้ มา อยู่ใน ตะพักตรงนี้นะครับ นี่นะครับบางจุดก็จะมีดินทรายนะครับนั่น ความลึก นะครับแต่ข้างล่างนะครับเป็นดินเหนียวแล้วนะครับ คือดินชั้นล่างนะครับ ดินชั้นล่างจะเป็นดินที่เก็บน้ำได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะลงไปขุดอีกนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาติดตามชมผลงานของเรานะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ จะเอาข้อมูลนะครับ การขุดของเรานะครับมานำเสนอบอก เอฟ ซี นะครับ ท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลในการขุดนะครับก็ ติดตามชมผลงานของเราได้นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับสาระ ความรู้ นะครับ ที่เราได้เก็บข้อมูลการขุดนะครับเอามานำเสนอนะครับ อย่างเช่นเรื่องดิน เรื่องชั้นดินเรื่อง อ การขุดนะครับก็จะ เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า ลักษณะดินแบบไหนที่จะ ดีไม่ดีนะครับที่จะเก็บกักน้ำได้ อย่างที่ผมเคยเรียนบอก นะครับ คลิป ก่อนๆนะครับก็จะ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้น อาจไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ แอ่งกระทะและก็ลาดเอียงลงมาด้านเดียวนะครับ ซึ่งการขุดต่อเชื่อมนั้นอาจจะ ขุดไม่ได้นะครับจะเป็นการวางท่อเอาหรือว่าขุดเป็นล็อกล็อกล็อกใครล็อกมันนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำนั้นเอียงมาอยู่ด้านเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ที่ต่ำที่สุดนะครับ ของพื้นที่นะครับ ด้านโน้นก็จะ สูงมากนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็จะเป็นแอ่งกระทะ นะครับ ซึ่ง จะมีต้นไม้ หรือว่าป่าที่มีอยู่เดิมแล้วนะครับก็ เพียงแต่เรามาสร้างแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่า เจ้าของท่านนะครับจะเลี้ยงวัวนมนะครับก็ ต้องอาศัยน้ำนะครับ เพื่อ ให้วัวนั่นเองนะครับ จากการดูสระฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับอาจจะขุด ผมไม่ทราบว่าจะ ลึกเท่า ที่ขุดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ ก็มีน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ รถดำก็ลงไม่ได้นะครับ <laughs> ดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ ลงมาก็ จะจม สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะขุดเฉพาะบ่อนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับจะ สไตล์ แบบ ฟรีฟอร์มนะครับ ขุดโค้งนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศ นะครับ ไม่ได้ทำเป็น ลักษณะโคกหนองนานะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบไร่นะครับขุดเฉพาะบ่อนะครับสี่ สี่ไร่ นะครับ สี่ไร่นะครับเพื่อที่จะ สร้างแหล่งน้ำอย่างเดียวนะครับแล้วก็ มูลดินนะครับเอามาทำเป็นโคกนะครับ เป็นโคกสร้าง คอกวัวนะครับ สร้างโรงเรือนนะครับ โรงเรือน นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพูดผิดพูดถูก <laughs> นะครับ ก็และที่อยู่อาศัยด้วยนะครับรวมอยู่ด้วยนะครับสำหรับดินที่เอาขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ก็จะ พักนะครับ ไป ตลาดกันนะครับ ไม่มีใครอยู่เลย นี่นะครับสำหรับสระด้านนี้ก็น่าจะ หนึ่งไร่นะครับน่าจะเป็นสระโครงการนะครับ หนึ่งไร่รวมพื้นที่ทั้งหลังคันนะครับ น่าจะนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็มีน้ำอยู่นะครับมีน้ำน้ำดีอยู่ถือว่าถ้าเกิดว่าขุดลึกมีสะดือน้ำน่าจะ โอเคนะครับ ซึ่งขุดลงไปประมาณสามเมตรก็เห็นน้ำซึมแล้วนะครับ น่าจะไม่แห้งนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมนะครับติดตาม กด กระดิ่งนะครับเพื่อที่จะติดตามผลงานของเราต่อไปนะครับอย่าลืม นะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ติดตามผลงานต่อไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับรอบบริเวณ มีแต่ไม้ป่านะครับซึ่ง มีไม้ป่าเดิมอยู่แล้วนะครับด้านข้างนะครับของเพื่อนบ้านก็จะ ปลูกมันนะครับ ให้ชม <laughs> รอบบริเวณนะครับเพื่อเป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆนะครับตอนเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงการ้อง เจี้ยวจ้าวหมดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นป่าสงวนนะครับ เสียงกาเหว่า นะครับร้องนกอะไร ก็เยอะนะครับ ซึ่งมีป่าก็ทำให้ มีธรรมชาตินะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ